สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นที่ผมจะได้หยิบขึ้นมาพูดคุยกับทุกๆท่านในวันนี้ ผมจะหยิบประเด็น ที่เป็นคำตอบ ของท่านผู้บัญชาการเรือนจำ พิเศษกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้ตอบคำถามของศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่ นัดพร้อมหรือนัดไต่สวนคดีหมายเลขดำที่บค หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด การบังคับ ลงโทษจำคุก นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นเวลาหนึ่งปี ว่าเป็นไปตามคำพิพากษาหรือไม่ แต่ก่อนที่ผมจะ ไปวิเคราะห์คำตอบ ดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับ ผมมีข้อมูล เกี่ยวกับคำสั่งของศาล ที่ ได้มีคำสั่งไปเมื่อวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เพิ่มเติมนะให้ทุกๆท่านทราบดังต่อไปนี้นะครับ ประการแรกครับ ศาลนัดไต่สวน ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมด หก นัด ตามข้อมูลนั้นก็คือ จะนัดตั้งแต่วันที่ สี่ แปด สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า และ สามสิบ โดยการนัด ไต่สวนในวันที่ สี่ กรกฎาคม เป็นการนัดกลุ่มแพทย์และพยาบาลที่เกี่ยวข้อง ก็ดูเหมือนจะมีชื่อของแพทย์หญิงรวมทิพย์ แล้วก็นายแพทย์ณัฐพรอยู่ด้วยนะครับ นัดถัดไปคือวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นการนัดไต่สวนกลุ่มของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ เช่น นายสัญญา ซึ่งเป็นพัสดี เวรประจำ เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร แล้วก็นัด วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นการนัดไต่สวนผู้บริหาร นะฮะของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ แล้วก็ และผู้บริหารของเรือนจำพิเศษกรุงเทพเช่น นายสห การ นะนายนัสดี นะครับแล้วก็นายปราโมทเป็นต้นนะครับ ประการที่สองครับ ศาลได้สั่งให้ปปช.ส่งรายงานการสอบสวนของกสม.นะแล้วก็ มติที่ประชุมของแพทยสภา ใบเบิกค่าใช้จ่ายของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ที่ไปเข้าเวรควบคุมตัวนายทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ประวัติการรักษา นะตัวของนายทักษิณ จากต่างประเทศ โดยศาลสั่งให้ ส่งนะครับประวัติการรักษาตัวของนายทักษิณที่ มีอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นนะครับ ส่งกลับมายัง ศาลภายใน สิบห้า วัน ครับไม่ว่าจะ มีหรือหาเอกสารนั้นได้หรือไม่ได้คือมีก็ให้ส่งมาภายใน สิบห้า วัน ถ้าไปหาแล้วไม่พบหรือไม่มีก็ต้องแจ้งให้ศาลทราบ ครับนี่ก็เป็นสองเรื่องนะครับที่ผมอยากจะแจ้งให้ท่านทราบ นะถึงคำสั่งของศาลที่ได้สั่งไปเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานั้นนะครับ ครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นคำตอบของท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครท่านก็ตอบคำถามของศาลเยอะนะครับ นะนายว่าใช้เวลาในการไต่สวนเฉพาะท่านคนเดียวนั้นนานถึงสองชั่วโมงครับแต่ว่าผมก็จะเลือกเอามาเฉพาะคำตอบที่น่าสนใจครับที่จะนำไปสู่การวิเคราะห์เท่านั้นครับนะ ศาลได้ถามท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ย ค่อนข้างละเอียดครับ แล้วก็มีหลายคำถาม ในภาพรวมท่านตอบอย่างนี้นะครับ เมื่อนายทักษิณถูกนำตัวมาถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เรือนจำก็ได้มีการตรวจร่างกาย มีการพิมพ์ลายนิ้วมือตามหมายเลขคดีทั้งสามคดี รับมอบประวัติการรักษาจากต่างประเทศ ทำประวัติผู้ต้องขังตามขั้นตอน แล้วก็ได้มีการตรวจร่างกาย ซึ่งกระทำโดยแพทย์หญิงรวมทิพย์กับผู้ช่วยพยาบาลซึ่งไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแพทย์หญิงรวมทิพย์ก็ได้ให้ความเห็น นะนายใบรับรองว่านายทักษิณอยู่ในเกณฑ์หกศูนย์แปด ยังต้องดูอาการที่เรือนจำ ถ้าฉุกเฉิน ออกไปรักษาตัวได้ นอกจากนี้แพทย์หญิงพรทิพย์ยังได้เขียนใบส่งตัวล่วงหน้าเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องใบส่งตัวล่วงหน้านั้นท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ได้ตอบคำถามศาลไปว่าก็มีทำกัน ทั้งในเรือนจำที่ในอยู่ในต่างจังหวัด แล้วก็เรือนจำในกรุงเทพมหานคร ส่วนที่ศาลท่านถามว่าทำกันเป็นปกติหรือไม่นั้นท่านผู้บัญชาการไม่ตอบนะครับคำถามนี้ของศาลนะครับ ท่านผบ.นะเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนั้น ได้ ตอบคำถามของศาล นะครับว่า โรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้นเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำพิเศษกรุงเทพ นะหมายความว่าเวลามีผู้ต้องขัง เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะป่วยด้วยโรคอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าจำเป็นจะต้องส่งไปรักษาเนี่ยนะครับก็ต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อน นะส่วนการที่จะไป พัก อยู่ที่ห้องพิเศษเนี่ยนะครับ ท่านผบ.เรือนจำท่านก็บอกว่าก็ทำได้ครับ ในกรณีที่ผู้ต้องขังที่ป่วยนั้น ป่วยเป็นวัณโรคซึ่งเป็นโรคติดต่อนะครับ นะ หรือมีอาการป่วยนั้นเป็นอันตรายถึงชีวิตต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ก็สามารถจะแยกนะไป ขังหรือไปรักษาตัวอยู่ในห้องพิเศษได้นะครับ สำหรับในกรณีของนายทักษิณเนี่ยนะครับท่านผู้บัญชาการเรือนจำยืนยันว่า นะไม่ได้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อน แต่ส่งตัว จากเรือนจำ นะพิเศษกรุงเทพ ไปยังโรงพยาบาลตำรวจเลย แล้วก็ ท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้น ไม่ทราบว่า อาการที่เกิดขึ้นกับ นายทักษิณ ตรงกับที่ แพทย์นะครับได้เขียนไว้ นะครับในใบส่งตัวล่วงหน้าหรือไม่ นอกจากนี้นะครับศาลยังได้ซักถามท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครว่า เอกสารที่ท่านผบ.เรือนจำได้ส่งไปให้ศาลเนี่ยนะได้ชี้แจงไว้ว่าถ้าไม่ใช่ภาวะฉุกเฉินนะครับ นะก็ให้ส่งตัวตามเวลาปกติได้ครับ นะโดย ใช้ กฎหมายนะที่เป็นพรบของราชทัณฑ์ นะพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะมาตราห้าสิบห้า อันนี้ก็เป็นภาพรวมของคำตอบของท่านผบ.เรือนจำนะครับซึ่งผมก็นำมาเรียบเรียงครับไม่ได้ นำมาเล่าให้ท่านฟังเป็นคำถามคำตอบซึ่งจะใช้เวลามากนะครับแล้วก็เลือกเอาเฉพาะ คำถามแล้วก็คำตอบที่ผมเห็นว่า มันน่าสนใจนะครับที่จะนำไปสู่การวิเคราะห์ เท่านั้นเองนะครับ ครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าจากคำตอบของท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ที่ผมนำมาไล่เรียงให้ท่านฟังเมื่อครู่นี้นะครับนะก็ ผมก็นำไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ นะ เรียนให้ทราบนะครับนี่เป็นผลการวิเคราะห์ซึ่งเป็นการ แสดงความคิดเห็นของผมนะจากการนำเอาคำตอบของท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนั้น มาพิจารณานะครับอย่างละเอียดแล้วก็ ผนวกด้วยข้อกฎหมายต่างๆทั้งกฎหมาย ที่เป็นพรบของเรือนจำนะครับหรือกฎหมายอื่นใดที่เกี่ยวข้องนะครับ ท่านผบ.เรือนจำเนี่ยนะครับ ท่านอ้างการใช้ พระราชบัญญัติราชทัณฑ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบห้า ในการส่งตัวนายทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ไปยังโรงพยาบาลตำรวจครับ นะซึ่งก็มีข้อมูลออกมาว่า ก่อนการที่จะส่งตัวนายทักษิณไปสู่โรงพยาบาลตำรวจนั้น ไม่มี การตรวจนะจาก แพทย์แต่ประการใดครับมีแต่ พยาบาลเวรที่ดูแลตรงนั้น นะเท่าที่ทราบมานะครับแล้วก็มีข้อมูลว่าพยาบาลเวรนั้นได้โทรศัพท์ไปปรึกษากับแพทย์ นะแค่นั้นเองนะครับ นะก็ไม่ได้มีแพทย์มาตรวจนะครับนะครับแล้วก็ได้ใช้ใบส่งตัวที่ ออกล่วงหน้าโดยแพทย์หญิงรวมทิพย์เนี่ยนะครับนะเป็นการดำเนินการครับส่งตัวนายทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครไปสู่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ โดยการอ้างนะครับ พระราชบัญญัติ นะราชทัณฑ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบและกฎกระทรวงเนี่ยนะครับ ผมมองว่าการกระทำดังกล่าวนั้น เป็นการกระทำที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายครับ นะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายคือเป็นพรบราชทัณฑ์สองพันห้าร้อยหกสิบนะหรือกฎกระทรวงที่ออกตามพรบฉบับดังกล่าวก็ตามเนี่ยนะครับ ไม่เป็นไปตามกฎหมายครับเพราะว่าโดยกฎหมายนะนั้นนะครับได้เขียนเอาไว้ชัดเจนนะครับว่า ในกรณีที่มีผู้ต้องขังป่วย นะครับ หากเจ้าหน้าที่เรือนจำเห็นว่าจะต้องส่งตัวไปรักษานะครับ นะอันดับแรกเลยนั้นเจ้าหน้าที่เรือนจำนั้นต้องแจ้งท่านผู้บัญชาการเรือนจำครับ เมื่อท่านผู้บัญชาการเรือนจำหรืออธิบดี กรมราชทัณฑ์เห็นว่าสมควรที่จะให้ส่งตัวไปรักษาเนี่ยนะครับจึงจะสามารถส่งตัวผู้ต้องขังที่เจ็บไข้ได้ป่วยนั้นไปรักษาครับแต่ นะฮะจะต้องส่งตัวไปที่ โรงพยาบาลราชทัณฑ์เท่านั้นนะครับนี่คือกฎหมายครับ จะส่งไปที่อื่นไม่ได้ครับ ก็ต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เท่านั้นครับนะฮะ แต่หากว่า เมื่อแพทย์จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์อาจจะหมายถึงท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะที่ได้รับออกมารับตัวผู้ต้องขังรายนี้นะออก หนังสือรับตัวให้กับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ที่พาผู้ต้องขังไปส่งตัวแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า โรงพยาบาลราชทัณฑ์มีศักยภาพพอที่จะรักษานะผู้ต้องขังที่ป่วยรายนั้นได้ ผู้ต้องขังที่ป่วยรายนั้นก็ต้องเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับ ยกเว้นนะถ้าท่านผู้อำนวยการเห็นว่าผู้ต้องขังรายนั้นนะครับอาการป่วยของเขานั้นนะครับ โรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้นไม่มีศักยภาพพอที่จะ รับที่จะรักษาตัวผู้ต้องขังที่ป่วยรายนั้นได้ครับนะ ท่านผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ต้องแจ้งกลับมาที่ผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพหรืออธิบดีกรมราชทัณฑ์ นะเพื่อที่จะ ส่งตัวผู้ต้องขังรายนั้นไปรักษาใน สถานพยาบาลอื่นๆที่อยู่นอกเรือนจำนะครับ อันนี้เป็นเป็นการดำเนินการตามพรบราชทัณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับซึ่งทางผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนั้นท่านบอกว่าการส่งตัวคุณทักษิณนะครับจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปยัง โรงพยาบาลตำรวจนั้นใช้พรบราชทัณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ และก็กฎกระทรวงที่ออกมาตามพรบดังกล่าวนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องนี้นะครับไม่มีอะไรที่เป็นการอนุญาตให้แพทย์นะที่เกี่ยวข้องนั้นสามารถส่งตัวได้เลยครับการส่งตัวนั้นต้องเป็นการส่งตัวหรือได้รับความเห็นชอบจากท่านผบ.เรือนจำหรือไม่ก็อธิบดีกรมราชทัณฑ์เท่านั้นครับแพทย์ไม่สามารถที่จะ ทำหน้าที่ส่งตัวได้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เรื่องของการเรื่องคดีเนี่ยคดีของคุณทักษิณเนี่ยนะ นะครับ มันเป็นคดีที่ เป็นคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งได้มีการ เรียกว่ามีคำตัดสินลงโทษนะ นายทักษิณนะก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าสุดท้ายเลยนั้นได้รับพระราชทานอภัยลดโทษแล้วเจ็ดปีก็เหลือโทษจำคุกหนึ่งปีครับศาลฎีกาก็ออกหมายขังหนึ่งปีนะครับทีนี้ศาลฎีกาเนี่ยเป็นศาลพิเศษนะครับไม่เหมือนศาลทั่วๆไปครับเป็นศาลที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญแล้วก็มีกฎหมายเฉพาะในเรื่องของการพิจารณาคดีของศาลเอาไว้โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาเนี่ยนะครับเป็นผู้ออกหมายขังนายทักษิณเนี่ยนะครับมันก็มีกฎหมายครับกฎหมายเฉพาะที่เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่าในเรื่องการบังคับคดีอาญาเนี่ยนะครับ ให้ดำเนินการอย่างไรครับซึ่งในกฎหมายนั้นเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าการบังคับโทษทางคดีอาญานะครับที่ พิพากษาโดยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นให้ปฏิบัติตามประมวลนะ กฎหมายนะวิธีพิจารณาความอาญา อันนี้เขียนไม่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าการที่จะนำตัวนายทักษิณออกไปนอกเรือนจำเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถจะไปใช้ กฎหมายของ ของเรือนจำได้ คือไม่สามารถใช้พรบนะครับนะราชทัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมถึงกฎกระทรวงได้ครับนะประกอบกับนะฮะ นักกฎหมายเนี่ยที่เขามีความรู้ทางเรื่องนี้เขาก็บอกว่าศักดิ์ของกฎหมายเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ นะพรบราชทัณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นนะก็ถือว่ามีมีศักดิ์ต่ำกว่านะพรบประกอบรัฐธรรมนูญนะว่าด้วย วิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับ กฎหมายดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะนำตัวนายทักษิณออกไปนอกเรือนจำเนี่ยนะครับ ท่านผู้บัญชาการเรือนจำ นะ หรืออธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้น จะไม่สามารถที่จะนำตัวนายทักษิณออกไปได้โดยพลการนะครับ แต่ต้องทำเรื่องขออนุญาตศาล และถ้าศาล อนุญาตศาลก็จะออกหมายปล่อย นะผบ.เรือนจำหรืออธิบดีกรมราชทัณฑ์จึงจะสามารถนำตัวของนายทักษิณนั้นออกไปนอกเรือนจำได้ แล้วก็การออกไปนอกเรือนจำนั้นจะไม่ นะฮะไม่ให้ถือว่า ตลอดเวลาที่นายทักษิณอยู่นอกเรือนจำนั้นนะครับนับเป็นวันเวลาที่ถูกจำคุกครับ คือจะออกไปนานกี่วันก็แล้วแต่ครับไม่ถือเป็นวันเวลาที่ถูกจำคุกครับเมื่อ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยหายดีแล้วก็ต้องกลับมารับโทษนะตามหมายขังของศาลนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามครับ การใช้กฎหมายเนี่ยครับมันมีกฎหมายอยู่สอง สองชุดถูกไหมครับชุดแรกคือพรบ นะราชทัณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งกรมราชทัณฑ์หรือกระทรวงยุติธรรมนั้นถือแล้วก็ใช้ตรงนี้อยู่ครับนะกับอีกฉบับหนึ่งเป็นกฎหมายว่าด้วยวิธีการพิจารณาคดีนะครับนะของศาลฎีกาแผนกคดียาสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งเป็นศาลพิเศษ นะครับซึ่งผมไม่ได้เรียนให้ทราบแล้วว่า กฎหมายที่ ศาลฎีกาใช้นั้นนะครับมีศักดิ์สูงกว่านะกฎหมายที่เป็นพรบราชทัณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อมันเกิดคดีความกันขึ้นนะครับมันก็มีความเห็นต่างถูกไหมครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะก็คงต้องให้ศาลฎีกาท่านเป็นผู้พิจารณาตัดสินใจครับว่าสุดท้ายเลยนั้นนะครับสิ่งที่มัน ถูกต้องหรือที่มันควรจะดำเนินการนั้นนะจะเป็นอย่างไรครับนะอันนี้ก็ต้องรอฟังนะครับเพราะว่ายังอยู่ในระหว่างการไต่สวนของศาลฎีกาอยู่เพิ่งไต่สวนไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับนะอยู่ระหว่างการหาข้อเท็จจริงของศาลโดยการเอ่อเรียกนะให้บรรดาผู้เกี่ยวข้องนะไปเข้ารับการไต่สวนครับตามที่ เราท่านทั้งหลายทราบดีอยู่แล้วนะครับ ในประการที่สองครับ การเขียนใบส่งตัว นายทักษิณนะครับที่ท่านผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยนะครับได้สารภาพต่อหน้าศาลไปว่า แพทย์ได้เขียนใบส่งตัวไว้เป็นการล่วงหน้าแล้วเนี่ยนะครับ นะครับ ท่านผบ.ท่านตอบศาลได้ว่าการเขียนใบส่งตัวล่วงหน้าเนี่ยนะครับ ก็มีทำกันทั้งใน เรือนจำที่อยู่ในต่างจังหวัดแล้วก็เรือนจำที่อยู่ในกรุงเทพครับ แต่ท่านผบ.ท่านไม่ได้ตอบเพราะศาลท่านถามว่าทำกันเป็นปกติหรือเปล่า ท่านผบ.ท่านไม่ตอบครับว่าทำกันเป็นปกติไหม ความหมายของคำว่าทำกันเป็นปกติหรือหรือไม่เนี่ยหมายความว่าถ้าทำเป็นปกติคือทำเป็นประจำนะฮะนะอันนี้หมายความปกติคือเรื่องทำเป็นประจำครับ นะอย่างเช่นเราเจอหน้าผู้ใหญ่ที่เราเคารพ เราก็ยกมือไหว้ท่าน ทำจนเป็นปกติคือเจอหน้าก็ไหว้เจอหน้าก็ไหว้อะไรเป็นต้นครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านผบ.เรือนจำท่านไม่ได้ตอบว่าการออกใบส่งตัวล่วงหน้าเนี่ยมีทำครับ มีทำทั้งในเรือนจำในต่างจังหวัดแล้วก็เรือนจำในกรุงเทพครับแต่ท่านไม่ได้ตอบว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำเป็นปกติหรือไม่ อย่างไรก็ตามแต่ครับโดยส่วนตัวนั้นผมมองว่าการเอ่อเรียกว่าการออกใบส่งตัวล่วงหน้าเนี่ยนะครับผมถือว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่มีไม่สมเหตุสมผลนะมัน invalid นะครับนะนะ ผมว่าแล้วก็คนที่เป็นแพทย์เนี่ยนะครับไม่ ไม่ควรทำเรื่องอย่างนี้นะครับ นะเพราะว่าการออกใบ ส่งตัวนั้นมันจะต้องตรวจ นะดูอาการของคนไข้ณวินาทีนั้นก่อนครับ ว่าเอ้ยสมควรจะส่งตัวหรือไม่อย่างไรนะฮะ ไม่ใช่หมายความว่า ออกใบส่งตัวไว้ล่วงหน้าเลยครับผมก็ไม่เห็นด้วยครับผมว่ามันมัน invalid นะคือไม่สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็ที่ผมประหลาดใจอย่างยิ่งก็คือครับเรื่องนี้ผมว่า ท่านผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพหรืออธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นน่าจะทราบนะครับ นะผมไม่ทราบว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะแต่ว่าถ้าไม่เห็นด้วยเนี่ยก็คงคงหมายความว่าถ้าท่านไม่เห็นด้วยนะครับท่านก็คงไม่ปล่อยให้ มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในเรือนจำครับก็แสดงว่าท่านเห็นด้วยหรือท่านอาจจะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่เรื่องนี้ผมไม่ทราบนะแต่ว่าผมนะโดยส่วนตัวนั้นผมไม่เห็นด้วยครับนะแล้วก็ผมบอกว่าเอ๊ะมันมีเหตุผลอะไรครับที่แพทย์นะจะต้องทำเช่นนั้นนะในเรือนจำมีเหตุผลอะไรครับผมอยากจะรู้ครับใครรู้บ้างก็ช่วยตอบด้วยนะครับเอ๊ะมันมีเหตุผลอะไรที่แพทย์จะต้องออกใบส่งตัวเอาไว้เป็นการล่วงหน้านะครับ นะผมว่าเรื่องนี้ครับ นะในวันที่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยศาลท่านก็คงสงสัยเหมือนกันนะครับ นะศาลท่านก็เลยถามไงครับถามว่าอาการของนายทักษิณนะที่แพทย์ นะฮะเอ่อเขียนไว้ในใบส่งตัวล่วงหน้าเนี่ยนะครับนะมันตรงกับอาการที่นายทักษิณเป็นจริงๆในห้วงเวลาก่อนที่จะ ส่งนายทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ครับ นะเผอิญท่านผบ.เรือนจำท่านไม่ตอบนะครับท่านไม่ตอบครับท่านนิ่งๆครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับในส่วนตัวนะครับผมคิดว่า ใบส่งตัวที่ทำไว้ล่วงหน้านั้นนะครับมันมันเชื่อถือไม่ได้นะ นะถ้าจะมองอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ มองโลกในในอีกมุมหนึ่งครับผมบอกว่ามันมันอาจจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ต้องขังหรือเปล่านะครับ นะหรือนะอาจจะมองไปไกลกว่านั้นว่าเอ๊ะ การกระทำดังกล่าวนั้นนะครับมันเป็นการสมรู้ร่วมคิดกันหรือไม่ นะครับนะหรือมันเอ่อเป็นการกระทำของคนที่อยู่ในกระบวนการนะ ในการที่จะส่งตัวผู้ต้องขังที่ป่วยเนี่ยนะครับนะจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ตรงไปยังโรงพยาบาลตำรวจเลยหรือไม่ครับมันก็คิดได้หลายแง่หลายมุมถูกไหมครับครับ ในประการที่สามครับนะ ซึ่งเป็นประการสุดท้ายที่ผมจะวิเคราะห์นะคำตอบของท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะครับ กรณีที่ผู้ต้องขังที่ป่วยเนี่ยนะครับ นะแล้วก็ ท่านผบ.บอกว่าสามารถที่จะไปอยู่ห้องพิเศษได้แต่นะจะต้องอยู่ในกรณีที่จำเป็นจริงๆเช่นป่วยเป็นวัณโรค นะครับ นะหรือป่วยเป็นโรคที่สามารถติดต่อได้ นะหรือนะเป็นโรคที่ มีอันตรายต่อชีวิตนะอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยก็สามารถที่จะไปอยู่แยกตัวผู้ต้องขังรายนั้นไปอยู่ในห้องพิเศษได้นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้นะครับ ถ้ามามองถึงกรณีของนายทักษิณเนี่ยนะครับ นะ มันก็มีข้อมูลที่ทำให้น่าสงสัย ว่าเอ๊ะ นายทักษิณเนี่ยป่วยจริงหรือเปล่า เพราะว่าก็มีคำยืนยันจากคนที่ได้มีโอกาสขึ้นไปพบกับนายทักษิณนะก็คืออย่างเช่นพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เนี่ยท่านก็บอกว่าท่านไปพบสองครั้งเป็นที่เป็นข่าวเป็นที่รู้กันดีนะครับเพราะท่านออกมาพูดเปิดเผยหมด ก็พบว่านายทักษิณนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้มี การสวมใส่อุปกรณ์ช่วยนะในกรณีที่ ป่วย วิกฤตหรือป่วยหนักเลยครับธรรมดานะถ้าป่วยหนักวิกฤตอาจจะมีเครื่องช่วยหายใจอาจจะมีการให้น้ำเกลืออะไรต่างๆแต่ว่าวันที่ท่านเสรีไปพบนั้นไม่มี นะสิ่งเหล่านี้อยู่ครับแล้วก็การแต่งกายนั้นก็ไม่ได้แต่งกายในชุดของนักโทษ นะก็แต่งกายเป็นการสวมใส่กางเกงลำลองสวมเสื้อเชิ้ตแล้วก็ยังมีการรับประทานข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันครับซึ่งมันก็ ผิดกับวิสัยของผู้ต้องขังนะครับ นะ แล้วก็ ผิดกับวิสัยของคนที่ป่วยหนักอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนะประกอบกับว่า ผลนะ จากมติของแพทยสภาเนี่ย ก็ยืนยันครับว่า ข้อมูลนะข้อมูลที่ได้รับมาจากโรงพยาบาลทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ ทางแพทยสภานั้นมองแล้วเนี่ยนะครับก็เห็นว่า นายทักษิณนั้นนะครับไม่ได้ ป่วย วิกฤตนะ ไม่ได้ป่วยวิกฤตครับจากข้อมูลที่ได้รับมานะบอกว่าท่านบอกว่าหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ได้รับมาไม่สามารถไม่เพียงพอที่จะบอกได้ว่า นายทักษิณนั้นป่วยวิกฤตได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับนะถ้าเป็นอย่างนี้มันก็อาจจะแย้งกับนะการที่ทางโรงพยาบาลตำรวจ จัดให้นายทักษิณนั้นนะไปพักอยู่ที่ห้อง วี วี ไอ พี ที่ชั้น สิบสี่ ครับ ซึ่งเป็นห้องพิเศษจริงๆนะครับสภาพภายในนั้นคนที่ไม่เคยขึ้นไปก็อาจจะไม่ทราบว่ามันมีสภาพภายในเป็นอย่างไร นะครับแต่ว่าท่านเสรีนั้นบอกว่ามันก็มันก็เหมือนกับเป็นห้องรับรองทั่วๆไป นะมีที่นั่งรับรองคนที่จะขึ้นไปนะครับแต่ท่านมองไม่เห็นเครื่องไม้เครื่องมือนะอะไรต่างๆของที่เป็นต้นนะครับมันก็เลยขัดแย้งกันใช่ไหมครับว่าเอ๊ะนะถ้าไม่ได้ป่วยหนักวิกฤตจริงนะครับทำไมจึง ถูกจัดให้ไปอยู่ที่ห้องพิเศษหรือห้อง วี พี ไอ พี ที่ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจได้แล้วก็อยู่ยาวนะครับอยู่ยาวถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ ซึ่งมันก็เป็นที่สงสัยของสังคมนะฮะจนนำมาสู่เรื่องราวของการ ตรวจสอบอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับครับนี่แหละครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะคำตอบของท่านผู้บัญชาการเรือนจำนะพิเศษกรุงเทพมหานครซึ่งท่านได้ตอบศาลไปเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาครับนะก็มีประเด็นที่น่าสงสัยก็หยิบนำมาพิจารณาไตร่ตรองแล้วก็นำมาคุยสู่ท่านฟังครับนะส่วนในอนาคตนั้นนะ เรื่องนี้จะจบลงอย่างไรนั้นก็ยังต้องใช้เวลานะครับ อย่างน้อยก็ในเดือนกรกฎาคมอีกทั้งเดือนครับนะก็มีผู้รู้หลายท่านคาดว่าเรื่องนี้น่าจะมีคำสั่งของศาลออกมาได้ประมาณ ต้นเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับแล้วก็ถ้ามี การไต่สวนในนัดถัดไปซึ่งผมได้เรียนท่านว่า จะลองหาทางไปฟังการไต่สวนใน ที่ศาลดูนะครับถ้าเป็นไปได้ก็จะได้นำเอาคำตอบของบุคคลที่ศาลท่านนัดไปไต่สวนนั้นเอามาวิเคราะห์เล่าสู่ท่านฟังอีกในอนาคตครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตพูดคุยกับท่านไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ